สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เจอกันช่วงหัวค่ำๆนะครับ อี พี นี้ มีประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับผม ราคาแบ่งปันครับ อันนี้ สวยนะนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่ ฟอร์มสวยนะครับ มีลักติดอยู่หน่อย นะครับ เห็นลักไหมครับ ติดใบหูข้างขวามือเรานิดหนึ่งนะครับนะ ถ้ามองตาเปล่าจะเห็นลำไหลนะครับ พักกันด้านขวานะครับ ติ่งหูนะครับ เห็นนะ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี นะครับ น่ารักเลยตรงนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผม ไม่หักไม่ซ่อมครับ องค์นี้เคยมีคนถามซื้อเยอะนะ แต่ว่าผมเคยเปิดไว้หลายตังค์นะครับ เคยเปิดไว้หลักหมื่นครับ เอฟ ซี วันนี้เอาหลักพันนะครับ อ่า นี่ครับ เนื้อนี่ตามสูตรของ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังยอดนิยมนะครับผม นี่ ซุ้มมีขยักนะครับ ซุ้มมีขยัก เห็นเส้นรองนะครับ นะ เห็นไหมครับ มีนะ ชมด้านข้างครับผม วันนี้เปิดเบาๆนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ ใครไว้ใครได้นะ นะครับ ด้านข้างครับ พาน้ำหนักดีมากครับ แกร่งหนึบนุ่มนะ สไตล์วัดระฆังนะครับผม ฟอร์มสวยครับ เนื้อดีด้วยตรงนี้นะ น้ำหนักดี ฟอร์มสวย เนื้อดีนะครับ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี จัดว่าเป็นพระสวยนะ ขนาดดีด้วยครับขนาดไม่ใหญ่ตรงนี้ขนาดมาตรฐานเลยครับ อ่า แปดพันห้า ครับ เอฟ ซี นะครับเอาไวๆ แปดพันห้าร้อย ครับ ฟอร์มสวยมากนะครับตรงนี้ มีลักติดอยู่หน่อยนะครับคล้ายๆองค์ดารา เห็นไหมครับ นี่นะครับ ใครชอบแคปหน้าจอทักมาครับผม แปดพันห้าร้อย บาทครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม สภาพน่ารักครับ แปดพันห้าร้อย ครับโอเคนะครับ มาถึงองค์ที่สองนะครับ อันนี้เพิ่งแกะออกจาก กรอบนะครับเขาเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ นี่ นางพญาครับ เก่าปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ผม แกะมาแล้วหักนะติดกาวเรียบร้อยแล้วครับซ่อมแล้ว เพราะว่ามันแกะยากนะเขาเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับเก่าปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับ ติดกาวลาเทคไว้ครับไปรื้อซ่อมได้นะครับ เนื้อนี่โหแท้เลยครับดูเนื้อนะครับ นี่ เก่า เนื้อเน่าเลยครับ นี่ครับ พระสภาพใช้นะ เน่าหนึกนุ่มไปแล้วครับดินนะ ดินคล้ายๆพวก อะไรอะ พระเนื้อดินที่ว่าเก่าๆยุคเก่าๆนะครับพอโดนเหงื่อโดนอะไรก็เน่านะนะครับนี่ นี่ฮะคราบจากการใช้นะครับ พระนี่เขาเลี่ยมเขาใช้ เปลือยมาก่อนแล้วเขาเลี่ยมกันน้ำนะครับ ผมเพิ่งรื้อออกนะ ครับ นี่ลายนิ้วมือนะครับ นี่รอยหักนะ นะครับ งัดออกมาจาก เลี่ยมเลยหักนะครับนี่ ดินนี่ปึ๊กเลยครับ เก่าจริงครับ ดินเก่ามากครับ นางพญานะครับไม่แน่ใจว่าพิมพ์อะไรนะ นี่ฮะ เอฟ ซี มันมากครับ โอ้มันมากตรงนี้นะ นี่รอยนิ้วมือด้านหลังครับ นิ้วมือนี่เป็นนิ้วมือคนโบราณนะลายนิ้วมือใหญ่นะครับ นี่ ลายนิ้วมือใหญ่ๆนางพญา สภาพน่ารักดีครับตรงนี้นะเปิด หกพันห้าร้อย ครับใครชอบต่อรองได้ครับ นะครับ หกพันห้าร้อย ครับเก่าปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี ลองดูนะครับ น่ารักดีครับแคปหน้าจอทักมาครับ หกพันห้าร้อย ครับ ส่วนตัวผมดูดีนะนะครับ แต่ไม่ฟันธงว่าแท้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เป็นนะแต่ดู ธรรมชาติดูความเก่านะ อันนี้พิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ น่ารักดี ก้นปึ๊กเลยเห็นไหม ก้นเก่าปึ๊กเลย นี่ให้ดูก้นก่อนเลย เป็นไง เป็นไงครับเก่านะอ่า คราวนี้มาชมด้านหน้าครับ นี่ แห้งเก่าพิมพ์เป๊ะ เหลืองเหลืองแห้งๆนะครับ พิมพ์สวยน้องนี้ นะครับ พิมพ์สวยๆนะครับ หน้ายังกองดารานะครับ นี่ ฝุ่นเกาะ หน้าตายังองดาราเลยครับ เอฟ ซี สวยนะ นี่ ก้นปึกเลยครับ เนี่ย ก้นเต็มดีครับ เอาเบาๆครับ เอฟ ซี สี่พันห้าร้อย ครับไวๆนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับแคปหน้าจอแล้วทักมาครับ นะใครไวใครได้นะครับ เบาๆบอกแล้วครับ สี่พันห้าร้อย ครับ แคปหน้าจอแล้วทักมาครับผมขอรูปเพิ่มเติมนะครับ องค์สุดท้ายท้ายสุดนะครับ จอบเล็กพิมพ์เท้ากระดกนะครับน่ารักองค์นี้นะเก่าปึ๊กเลยครับ นี่ผมได้มาหลายวันแล้วผมก็ลืมนะครับ นี่ มีเนื้อเกินนะเป็นก้อนฟูๆนะครับ หน้ามีตำหนินิดหนึ่งนะฮะหล่อไม่เต็มนะครับผม มีแร่ด้วยครับ เอฟ ซี เนี่ยนี่เม็ดแร่นะครับตามสังกติตามแขนนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อเกินสวยมากเลยครับฟูๆนะครับเนื้อเกินฟูฟูฟอฟอนะครับ เหมือนตำราเลยครับ นี่ เนื้อเกินตามในซอกแขนนะครับ เก่าปักเลยนะฮะแห้ง นี่ครับจอบเล็ก เท้ากระดกนะครับพิมพ์เท้ากระดก นี่ด้านหลังยุบนะยุบเป็นรอยองค์พระเลยครับ ตะไบแห้งๆนะครับผมมีแร่นะครับ นี่นี่นะครับตะไบแห้งๆเลย น่ารักนะครับตรงนี้ มีรอยเก็บช่อนะครับเนี่ยนี่ แต่งตะไบเก็บช่อนะครับ ตะไบหยาบๆ เข้าท่าเลยครับตรงนี้นะ เอฟ ซี นี่ครับโอ้โห เก่าปึกเลยครับเสียตรงนี้หน้านะตรงหน้านี้หล่อไม่เต็ม น่ารักครับส่วนตัวดูน่ารักดี <coughs> อ้าวใครชอบลองดูครับองค์นี้นะผมว่าน่ารักดี มีเม็ดกงเม็ดเกินสวยด้วยครับ นี่ นี่นะครับ แห้งๆนั่น น่ารักเลยครับองค์นี้ เท้ากระดกครับ เอฟ ซี เก่าน่ารักครับองค์นี้อ๋อ เปิดสัก เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันเนาะไม่แพงผมว่าไม่แพงนะ นะครับเก่า จบเล็กพิมพ์เท้ากระดกครับ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ ใครชอบลองดูนะครับแคปหน้าจอและทักมาครับผม โอเคนะครับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะนะครับ เอากันพอหอมปากหอมคอนะนะครับ เบาๆไวๆนะครับ ชอบตรงไหน อย่าช้าครับผม ช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะนะครับ <laughs> นะนะครับ ลองดูลองดูนะครับ เอฟ ซี ชอบตรงไหนลองดูนะครับ สี่องค์นะครับ เอฟ ซี อี พี นี้นะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผม